อาร์เธอร์ โชเพนฮาวเออร์กล่าวว่า ชีวิตแกว่งไกวเหมือนลูกตุ้มไปมาระหว่างความเจ็บปวดและความเบื่อหน่าย อาร์เธอร์ โชเพนฮาวเออร์เป็นนักปรัชญาชาวเยอรมันผู้มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นที่รู้จักจากมุมมองที่ไม่ธรรมดาเกี่ยวกับความจริง สภาพมนุษย์ และบทบาทของความทุกข์ในชีวิต แม้จะถูกขนานนามว่าเป็น เจ้าชายผู้เศร้าหมองแห่งลัทธิเปสซิมิซึมหรือผู้ส่งสารแห่งความทุกข์ ผลงานของเขาอย่าง The World as Will and Representation, The Two Fundamental Problems of Ethics และ On the Basis of Morality กลับนำเสนอแง่คิดอันลึกซึ้ง เกี่ยวกับวิธีที่เราจะใช้ชีวิตให้เติมเต็มมากขึ้น แกนกลางของปรัชญาเขาคือแนวคิดเรื่องเจตจำนง ซึ่งเขามองว่าเป็นแรงผลักดันหลักเบื้องหลังพฤติกรรมทั้งหมดของมนุษย์ โชเพนฮาวเออร์เชื่อว่า เจตจำนงนี้ผลักดันความต้องการและความปรารถนาของเราทำให้เรากระทำสิ่งต่างๆ ในโลก อย่างไรก็ตาม เจตจำนงก็เป็นสาเหตุของความทุกข์และความไม่พอใจในชีวิตด้วย เพราะความต้องการของเรามักไม่สมหวัง และเป้าหมายต่างๆ ก็มักไม่บรรลุผล นอกจากแนวคิดเรื่องเจตจำนงแล้ว โชเปนฮาวเออร์ยังได้สำรวจแนวคิดเรื่องความเบื่อหน่ายอย่างลึกซึ้ง เขามองว่า ความเบื่อหน่ายเป็นผลตามมาของสภาพมนุษย์ ซึ่งเกิดจากการวนเวียนของความต้องการและความไม่พอใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า หากปล่อยไว้โดยไม่จัดการ ความเบื่อหน่ายอาจนำไปสู่ความสิ้นหวัง และความรู้สึกไร้ความหมาย ดังนั้นในวิดีโอนี้เราจะพูดถึง 6 วิธีหลีกเลี่ยงความเบื่อตามปรัชญาของโชเพนฮาวเออร์ โดยการทำตามคำแนะนำเหล่านี้ เราสามารถพัฒนาความหมายและความมีชีวิตชีวาในชีวิต ลดความเบื่อที่จะนำไปสู่ความไม่พอใจและความสิ้นหวัง 1. ชื่นชมความงามของชีวิตประจำวัน ชื่นชมความงามของชีวิตประจำวัน โชเพนฮาวเออร์กล่าวว่า ความพึงพอใจทุกครั้งที่มนุษย์ได้รับจะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความต้องการใหม่ขึ้น จนไม่สิ้นสุดต่อความต้องการของเจตจำนงแต่ละดวง เขามองว่าความเบื่อหน่ายเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์มนุษย์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งเกิดจากความต้องการและความคาดหวังที่ไม่สมหวัง ความเบื่อหน่ายเป็นส่วนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของประสบการณ์มนุษย์ มนุษย์เรามักแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อกระตุ้นจิตใจ แต่เมื่อได้รับแล้ว ความแปลกใหม่กลับหายไปอย่างรวดเร็วทำให้เรารู้สึกเบื่ออีกครั้ง การไล่ตามสิ่งเร้าใหม่ๆ แบบไม่สิ้นสุดนี้ อาจเป็นวัฏจักรที่ทั้งเหนื่อยล้าและไม่เติมเต็ม ยกตัวอย่างเช่น คุณตั้งหน้าตั้งตารอวันหยุดยาว วางแผนทุกอย่างอย่างละเอียด แต่เมื่อไปถึงที่หมายและสนุกได้ไม่กี่วัน ก็เริ่มรู้สึกเบื่อและกระสับกระส่าย ตามความคิดของโชเพนฮาวเออร์ ความเบื่อนี้เกิดจากความต้องการประสบการณ์ใหม่ และความพึงพอใจจากภายนอกอยู่เสมอ เพื่อเอาชนะความเบื่อ เขาเสนอให้ลดความต้องการและความคาดหวังลง แล้วค้นหาความพึงพอใจจากสิ่งเรียบง่าย แทนที่จะมองหาสิ่งเร้าใหม่ๆตลอดเวลา เราสามารถค้นพบความสุขจากการเห็นคุณค่าในความงามของชีวิตประจำวันได้ โชเพนฮาวเออร์เชื่อว่าการสัมผัสความงามมีพลังเปลี่ยนสภาพจิตใจเราทำให้ลืมความต้องการส่วนตัว และชมเชิญอยู่กับปัจจุบัน หนึ่งในวิธีนำปรัชญานี้มาใช้ก็คือ การใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ เขามองว่าธรรมชาติเต็มไปด้วยความงาม และการอยู่ท่ามกลางธรรมชาติทำให้เรารู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา การฝึกสติและการอยู่กับปัจจุบันเช่นนี้ ช่วยให้เรามีท่าทีใคร่ครวญต่อชีวิตมากขึ้น เข้าใจตนเองและโลกได้ลึกซึ้งขึ้น เช่น การดูพระอาทิตย์ตก อาจทำให้เรารู้สึกทึ่งและประทับใจ ความรู้สึกนี้นำเราไปสู่การไตร่ตรองเกี่ยวกับธรรมชาติ ที่ทางของเราในโลกและจุดหมายของชีวิต การไตร่ตรองเช่นนี้ ช่วยให้เรามองเห็นความท้าทายส่วนตัว และหาวิธีรับมือใหม่ ๆ ในยุคปัจจุบันที่เราหมกมุ่นอยู่หน้าจอ ออกไปสัมผัสธรรมชาติ ช่วยลดความเบื่อ และทำให้เราเห็นคุณค่าในความงามที่อยู่รอบตัว โชเพนฮาวเออร์ยังเชื่อว่าการสร้างหรือเสพงานศิลปะ ดนตรีวรรณคำหรือภาพเขียน ช่วยให้เราก้าวพ้นความธรรมดา และเชื่อมโยงกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรา เขาเชื่อว่างานศิลปะแสดงความจริงสากลที่คำพูดอธิบายได้ยาก เช่น เพลงหนึ่งอาจทำให้เรารับรู้ความโหยหา ความสุข หรือความเศร้าที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะพูดเป็นคำได้ การสร้างหรือชื่นชมศิลปะ ช่วยให้เราหลุดพ้นจากมุมมองส่วนตัว และเชื่อมโยงกับความจริงที่ลึกซึ้งกว่า ในยุคปัจจุบันเรามีโอกาสมากมายที่จะเปิดรับศิลปะ ไปพิพิธภัณฑ์ ฟังคอนเสิร์ต หรือชมละครเวที การมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่กับประสบการณ์เหล่านี้ ช่วยให้เราชื่นชมความงามและลดความเบื่อ โดยรวมแล้ว โชเพนฮาวเออร์ยอมรับว่า ความทุกข์และความเบื่อหน่ายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต แต่ด้วยการเห็นคุณค่าความงาม เราสามารถพึ่งพาความสุขจากภายนอกให้น้อยลง และใช้ชีวิตอย่างสงบและเติมเต็มมากขึ้น ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งเร้าเย้ายวนและความวุ่นวาย ปรัชญาของเขาเรื่องการชื่นชมความงาม สามารถช่วยต่อต้านความเบื่อได้ 2. จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน จดจ่ออยู่กับปัจจุบัน โชเพนฮาวเออร์กล่าวว่า อดีตและอนาคต ถ้ามองแยกจากผลของมันก็ว่างเปล่าเหมือนความฝัน ปัจจุบันเท่านั้นคือเส้นแบ่งที่ไม่อาจแบ่งต่อได้ระหว่างทั้งสองสิ่งนั้น เขาเชื่อว่ากุญแจสำคัญในการหลีกเลี่ยงความเบื่อ คือการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ ความเบื่อเกิดขึ้นเมื่อเราไม่ใส่ใจในสิ่งที่อยู่ตรงหน้า และปล่อยให้ใจล่องลอยไปกับอนาคตหรืออดีต ยกตัวอย่างเช่น คุณไปดูคอนเสิร์ต แต่เอาแต่เล่นโทรศัพท์ คิดถึงแผนหลังจบงาน คุณจะรู้สึกเบื่อและไม่อินกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ถ้าวางโทรศัพท์และตั้งใจฟังดนตรี คุณจะมีโอกาสได้รู้สึกซาบซึ้งกับช่วงเวลานั้น การอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ทำให้เราพบความงามและความเติมเต็มแม้จะเป็นเรื่องธรรมดาในชีวิตประจำวันก็ตาม สำหรับโชเพนฮาวเออร์ ปัจจุบันคือความจริงเพียงหนึ่งเดียว อดีตผ่านไปแล้ว อนาคตก็ไม่แน่นอน สิ่งที่เราควบคุมได้คือประสบการณ์ในขณะนี้ ดังนั้น ถ้าคุณกำลังเดินอยู่บนถนนแล้วรู้สึกเบื่อ ลองสังเกตสิ่งรอบตัว เสียง ลม ผู้คน คุณอาจพบความหมายที่ซ่อนอยู่ในช่วงเวลานั้นเอง
แทนที่จะปล่อยให้จิตใจล่องลอย หรือหลงอยู่กับความคิดเกี่ยวกับอดีตหรืออนาคต ลองหันมาใส่ใจกับรายละเอียดของสิ่งรอบตัว สังเกตสีและพื้นผิวของอาคาร ฟังเสียงรถราบนท้องถนน และเสียงผู้คนที่กำลังสนทนากัน และรับรู้ถึงสัมผัสของพื้นดินใต้ฝ่าเท้าของคุณ ในทำนองเดียวกัน กิจกรรมอย่างล้างจานหรือกวาดพื้น ก็สามารถกลายเป็นการทำสมาธิได้ หากเราทำด้วยสติและความตระหนักรู้ เมื่อเราจดจ่ออยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ จิตใจก็จะปลอดโปร่งจากสิ่งรบกวนและความกังวลทั้งหลาย โดยการให้ความสำคัญกับปัจจุบันในลักษณะนี้ โชเปนฮาวเออร์เชื่อว่าเราจะสามารถเรียนรู้ที่จะชื่นชมความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิต และพบความสุขได้แม้ในประสบการณ์ที่ธรรมดาที่สุด เขาเชื่อว่าการฝึกสติอย่างนี้จะช่วยให้เราก้าวข้ามความเบื่อหน่าย และพบความเติมเต็มในชีวิตประจำวันได้ 3. เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ โชเปนฮาวเออร์กล่าวว่า มนุษย์แต่ละคนยึดขอบเขตของสายตาตนเองเป็นขอบเขตของโลก ตามมุมมองของเขา เมื่อเราขาดเป้าหมายหรือทิศทางที่ชัดเจน เรามักจะรู้สึกเบื่อหน่ายและวิผูกพันกับสิ่งรอบตัว สูญเสียความรู้สึกเชื่อมโยงกับสิ่งที่เคยมีความหมายหรือความสนใจ เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ โชเปนฮาวเออร์แนะนำว่าเราควรเรียนรู้อยู่เสมอและขยายองค์ความรู้ของเรา เขามองว่าการศึกษาเป็นเส้นทางสำคัญของการเติบโตและพัฒนาตนเอง และเชื่อว่าการเรียนรู้นั้นให้ความพึงพอใจโดยตัวมันเอง เขายังเน้นย้ำถึงคุณค่าของการคิดอย่างมีวิจารณญาณและเหตุผลในกระบวนการแสวงหาความรู้ ในหนังสือ The Art of Being Right เขาสนับสนุนให้ผู้คนตั้งคำถามต่อสมมติฐาน ท้าทายแนวคิดดั้งเดิม และค้นหาหลักฐานรองรับความเชื่อของตนเอง โชเปนฮาวเออร์เชื่อว่า การเข้าถึงความรู้สามารถทำให้บุคคลเข้าใจโลกและตัวเองได้อย่างลึกซึ้ง เขาเชื่อว่าการศึกษาปรัชญา วรรณคำ และศิลปะ จะช่วยให้ผู้คนเข้าใจธรรมชาติของความจริงและสภาพมนุษย์ สำหรับโชเปนฮาวเออร์ การแสวงหาความรู้และการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง คือองค์ประกอบสำคัญของการดำรงอยู่ของมนุษย์ เพราะการเรียนรู้สิ่งใหม่ ช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความจำเจ พัฒนาความสามารถ และค้นพบความหมายที่ลึกซึ้งขึ้นในชีวิต ในโลกยุคใหม่ที่วุ่นวาย หลายคนไม่มีเวลาในการแสวงหาความรู้ ด้วยงาน ครอบครัว และภาระอื่น ๆ ทำให้รู้สึกว่าไม่มีเวลาศึกษาเรื่องใหม่ ๆ นอกจากนี้ โลกของเรายังเต็มไปด้วยสิ่งรบกวน เช่นโซเชียลมีเดีย เกม หรือสตรีมมิ่งต่างๆ สิ่งเหล่านี้ทำให้เรามองข้ามการเรียนรู้ และนำไปสู่ความเบื่อหน่ายได้ในที่สุด โดยรวมแล้ว มีหลายปัจจัยที่ทำให้ผู้คนเลือกความเบื่อมากกว่าการแสวงหาความรู้ อย่างไรก็ตาม การตระหนักถึงคุณค่าของการเรียนรู้เพื่อการเติบโตและพัฒนาตนเองนั้นสำคัญมาก และเราควรพยายามจัดลำดับความสำคัญให้กับการศึกษา และการเรียนรู้อยู่เสมอ การเรียนรู้สิ่งใหม่อาจทำให้รู้สึกหนักอกใจพอๆกับความตื่นเต้น แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น ขั้นแรก คุณต้องระบุให้ได้ว่า คุณต้องการเรียนรู้อะไร อาจเป็นทักษะใหม่ ภาษาใหม่ หรืออะไรก็ตามที่คุณสนใจ ลองคิดถึงสิ่งที่คุณหลงไหล หรือสิ่งที่มีประโยชน์ต่อชีวิตส่วนตัวหรืออาชีพของคุณ เมื่อคุณระบุสิ่งที่อยากเรียนรู้ได้แล้ว ให้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเป็นไปได้ เป้าหมายจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจและมีสมาธิตลอดกระบวนการเรียนรู้ จากนั้นรวบรวมทรัพยากร ความรู้นั้นหาได้จากหลากทาง เช่น คอร์สออนไลน์ หนังสือ ครูสอนพิเศษ คลาสเวลากลางคืน Podcast หรือวิดีโอ ให้เลือกทรัพยากรที่เข้ากับสไตล์การเรียนรู้ของคุณ สร้างแผนหรือกำหนดเวลาที่เหมาะกับชีวิต และจังหวะการเรียนรู้ของคุณ แบ่งการเรียนออกเป็นส่วนๆ และจัดสรรเวลาเพื่อฝึกฝนและทบทวน เพราะการเรียนรู้ต้องอาศัยความสม่ำเสมอ กำหนดเวลาฝึกฝนและยึดตามแผนของคุณให้ดี การเข้าร่วมชุมชนของผู้เรียนที่มีความสนใจเหมือนกัน จะมีประโยชน์มาก คุณจะได้แลกเปลี่ยนความรู้ ได้รับคำแนะนำ และได้รับกำลังใจจากผู้ที่เดินทางสายเดียวกัน จำไว้ว่า การเรียนรู้เป็นกระบวนการที่ต้องใช้ความอดทนและความพยายาม อย่าโปรกลัวที่จะทำผิด ลองผิดลองถูก และทดลองทรัพยากรหลายแบบ จนกว่าจะเจอวิธีที่เหมาะกับคุณ 4. พัฒนาความสนใจของคุณ โชเปนฮาวเออร์กล่าวว่า ดนตรีคือศิลปะอันสูงส่ง และเป็นศิลปะที่ลึกซึ้งที่สุด เขาเป็นคนที่สนใจงานอดิเรกหลายอย่างตลอดชีวิต เขาเป็นนักอ่านตัวยง เชื่อว่าการอ่านคือพื้นฐานสำคัญของการเติบโตทางสติปัญญา เขาอ่านอย่างกว้างขวาง ทั้งปรัชญา วรรณคำ และเหตุการณ์ เขายังเป็นนักเขียนที่มีผลงานมากมาย หนังสือและบทความของเขาคือวิธีทำความชัดเจนแก่ความคิดของตนเอง และใช้ถ่ายทอดความคิดเหล่านั้นให้แก่ผู้อื่น เขายังเล่นฟลุตเพื่อความเพลิดเพลินส่วนตนเอง และเชื่อว่าดนตรีมีผลเยียวยาต่อจิตใจและร่างกาย เขายังชอบเดินเล่นเป็นเวลานานทั้งในเมืองและชนบท เพราะการเดินช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งและเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ตามความเชื่อของเขา การทำกิจกรรมที่คุณชอบ เป็นหนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะความเบื่อ เพราะมันทำให้จิตใจมีส่วนร่วม และทำให้คุณดื่มด่ำกับปัจจุบันอย่างเต็มที่ เมื่อคุณทำในสิ่งที่คุณรัก คุณจะไม่เปิดพื้นที่ให้ความคิดลบเข้ามาเลย เขายังเชื่อว่าการพัฒนาความสนใจและติดตามความหลงใหลของตัวเอง จะนำไปสู่การค้นพบตัวเอง และการแสดงออกเชิงสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคน เมื่อคุณดึงพลังสร้างสรรค์จากภายในออกมา คุณจะสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และสร้างผลงานที่มีคุณค่าแก่โลกได้ งานอดิเรกแตกต่างกันไปในแต่ละคน แต่สิ่งสำคัญคือการหากิจกรรมที่คุณรักจริง ๆ และให้ความรู้สึกถึงเป้าหมายหรือความสำเร็จ งานอดิเรกอาจเป็นการอ่าน เขียน วาดภาพ ระบายสี เล่นดนตรี ทำสวน ทำอาหาร หรือกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมาย การเลือกงานอดิเรกอาจทำให้สนุกและน่าตื่นเต้น แต่ถ้ายังไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ก็อาจรู้สึกหนักหกได้เช่นกัน
หากเป็นเช่นนั้นสำหรับคุณ เราขอเชิญให้พิจารณาความสนใจของตัวเอง ลองคิดดูว่าคุณชอบทำอะไรในเวลาว่าง คุณชอบอ่านหนังสือ เขียน วาดรูป หรือเล่นดนตรีหรือไม่ คุณสนใจกีฬา การทำอาหาร หรือการทำสวนหรือเปล่า จงทำรายการความสนใจของคุณ และใช้สิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการสำรวจงานอดิเรกที่เป็นไปได้ สิ่งสำคัญคือการจัดเวลาให้กับงานอดิเรก หรือกิจกรรมของคุณเป็นประจำ ซึ่งช่วยสร้างโครงสร้างและกิจวัตรในชีวิต พร้อมทั้งทำให้เกิดความเพลิดเพลิน การมีส่วนร่วมในสิ่งที่คุณรักอย่างแท้จริง สามารถช่วยคุณเอาชนะความเบื่อหน่าย และค้นหาความหมายที่ยิ่งใหญ่ขึ้นในชีวิตได้ 5. ให้ความสำคัญกับสุขภาพของคุณ ตามคำพูดของโชเปนฮาวเวอร์ว่า สุขภาพนั้นมีคุณค่ามากกว่าสิ่งภายนอกทั้งปวง จนแม้แต่ขอทานที่สุขภาพดีก็ยังโชคดีกว่ากษัตริย์ที่สุขภาพย่ำแย่เสียอีก ให้ความสำคัญกับสุขภาพ โชเปนฮาวเวอร์ชี้ว่าสุขภาพมีค่ามากจนแม้แต่ขอทานที่สุขภาพดีก็ยังมีโชคดีกว่ากษัตริย์ที่ป่วยไข้เสียอีก ข้อความนี้เน้นให้เห็นว่าสุขภาพสำคัญกว่า factor ภายนอก เช่น ความมั่งคั่ง สถานะทางสังคม หรือทรัพย์สินต่างๆ ในการกำหนดความสุขของบุคคล และเน้นความสำคัญของการออกกำลังกาย พฤติกรรมสุขภาพที่ดี และการใช้ชีวิตอย่างสมดุล โชเปนฮาวเวอร์เชื่อว่าการมีสุขภาพที่ดีนั้น ไม่เพียงแต่สำคัญต่อความเป็นอยู่โดยรวมเท่านั้น แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการหลีกเลี่ยงความเบื่อหน่ายอีกด้วย เขาเชื่อว่าความเบื่อหน่ายอาจเกิดจากการขาดการเคลื่อนไหวทางกาย และการใช้ชีวิตที่ไม่สมดุล เมื่อผู้คนออกกำลังกายเป็นประจำ เขาจะรู้สึกมีพลังมากขึ้น มีแรงจูงใจ และมีอารมณ์ที่ดีขึ้น ซึ่งช่วยให้มีสมาธิและมีส่วนร่วมในชีวิตมากขึ้น ทำให้ความเบื่อหน่ายไม่สามารถเข้ามาแทนที่ได้ เพื่อปฏิบัติตามปรัชญาของโชเปนฮาวเวอร์ในโลกยุคปัจจุบัน เราสามารถนำพฤติกรรมหลายอย่างที่ส่งเสริมสุขภาพและความสมดุลมาใช้ได้ เช่น การออกกำลังกายเป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่ง เดิน โยคะ หรือเข้ายิม เราสามารถเลือกกินอาหารที่ดีขึ้น เช่น ลดอาหารแปรรูป เพิ่มผัก ผลไม้ และธัญพืชเต็มเมล็ด อาหารที่สมดุลและมีคุณค่าทางโภชนาการ ไม่เพียงช่วยรักษาสุขภาพกาย แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ด้วย อีกทั้งยังต้องให้ความสำคัญกับการนอนหลับให้เพียงพอ และพักเบรกระหว่างวัน เพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ การพักผ่อนที่เพียงพอช่วยส่งเสริมสุขภาพกาย จิต และอารมณ์ และป้องกันภาวะเหนื่อยล้าหรือหมดภัย ด้วยการดูแลสุขภาพกายของตนเอง บุคคลสามารถมีชีวิตที่เติมเต็มมากขึ้น ปราศจากอารมณ์ด้านลบที่เกี่ยวข้องกับความเบื่อหน่าย และประสบการณ์เชิงลบอื่นๆ 6. โอบรับความสันโดษ ในคำพูดสุดท้ายของโชเปนฮาวเวอร์สำหรับวิดีโอนี้ เขากล่าวว่า เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อเราอยู่ตามลำพัง ดังนั้นผู้ที่ไม่รักความสันโดษย่อมไม่รักเสรีภาพ เพราะเมื่อเราอยู่ตามลำพัง เราจึงเป็นอิสระจริงๆ โชเปนฮาวเวอร์เชื่อว่าบางครั้งความสันโดษเป็นสิ่งจำเป็น เพื่อให้เราชื่นชมชีวิตได้อย่างแท้จริง และหลีกเลี่ยงความเบื่อหน่ายที่มักจะมากับมัน เขาเชื่อว่าหากเราต้องการชื่นชมความงามของโลก เราต้องเริ่มจากการชื่นชมตัวเองและโลกภายในของเราเสียก่อน แทนที่จะตามหาการกระตุ้นจากภายนอกอยู่ตลอดเวลา เราควรใช้ความสันโดษเป็นช่วงเวลาในการสำรวจความคิดและความรู้สึกของตนเอง รวมถึงความสนใจและความหลงใหลของตนเอง เขาเห็นว่าเมื่อเราอยู่กับผู้อื่นตลอดเวลา เราจะถูกรบกวนด้วยความคิด ความสนใจ และกิจกรรมของคนอื่น จนเราไม่อาจรับรู้ตัวตนภายในของตนเองได้อย่างเต็มที่ทำให้ไม่สามารถชื่นชมความลึกซึ้งของชีวิตได้ ในมุมมองของเขา ผู้ที่คอยมองหาการยอมรับจากผู้อื่น หรือหมกมุ่นกับสิ่งเร้าทางภายนอกมากเกินไป จะพบตัวเองตามหาความตื่นเต้นครั้งใหม่อยู่เสมอ โดยไม่เคยสัมผัสความพึงพอใจที่แท้จริง ในทางตรงกันข้าม ผู้ที่มีคุณค่ากับความสันโดษและการใคร่ครวญตนเอง จะสามารถพัฒนาความหมายและเป้าหมายในชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้น พวกเขาสามารถชื่นชมความงามของธรรมชาติ ศิลปะ และดนตรี และค้นพบความสุขจากสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น คนที่ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการ socializing ออกงานปาร์ตี้ หรือสังสรรค์กับเพื่อนๆ อาจรู้สึกสนุกในตอนแรก แต่เมื่อเวลาผ่านไปอาจเริ่มรู้สึกว่างเปล่าและกระสับกระส่าย บทสนทนากับเพื่อนอาจเริ่มขาดความลึกซึ้ง และพวกเขาอาจคอยมองหากิจกรรมสนุกใหม่ๆ เพื่อไม่ให้ต้องเผชิญหน้ากับความคิดและความรู้สึกภายในของตนเอง ตรงกันข้าม คนที่เห็นคุณค่าความสันโดษและการใคร่ครวญตนเอง อาจใช้เวลาว่างไปกับการอ่าน เขียน หรือทำงานอดิเรกที่ให้เขาได้อยู่กับความคิดของตัวเอง พวกเขาอาจค้นพบความสนใจใหม่ๆ ความหลงใหลใหม่ๆ และพัฒนาการรับรู้ตัวเอง และความสงบภายในที่ลึกซึ้งขึ้น เพื่อชื่นชมความสันโดษอย่างเต็มที่ สิ่งสำคัญคือการกำจัดสิ่งรบกวนจากภายนอก คำแนะนำของโชเปนฮาวเวอร์คือ ปิดโทรศัพท์ และออกจากโซเชียลมีเดียเพื่อไม่ให้ถูกรบกวน และให้มีพื้นที่สำหรับสำรวจความคิดและอารมณ์ของตนเอง สิ่งนี้ช่วยป้องกันความเบื่อหน่าย และเปิดโอกาสให้เห็นคุณค่าชีวิตอย่างลึกซึ้งขึ้น โดยสรุปแล้ว โชเปนฮาวเวอร์เชื่อว่า ความสันโดษไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัวหรือหลีกเลี่ยง แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญของชีวิตที่เติมเต็ม โดยการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง สำรวจความสนใจและความหลงใหลของตนเอง เราสามารถสร้างความหมายและเป้าหมายในชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้นได้ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณรู้สึกว่าวุ่น หรือขาดแรงบันดาลใจ ลองพักจากโลกภายนอก และมอบของขวัญแห่งความสันโดษให้กับตัวเอง คุณอาจค้นพบโลกใหม่ที่สวยงาม และน่าอัศจรรย์ที่รออยู่ภายในตัวคุณเอง อย่าลืมกดติดตามขอบคุณมากที่รับชม